อืม มื้อนี้มื้อหยังวะแม่งเซ็งอีหลีวะบ่มีหยังเฮ็ด เว้ย เฮ้ศูนย์ไผอะ
เฮาเป็นซูชิ
ซูชิมโนชิบอแฮ
คือหูขี้แมงบ่บักโสม
เฮ้บักใดอะนะฮะ
ฮู้บ่ข้อยชื่อวาซาบิ
ฮามียาบี
บ่วาซาบิ
มียาบี
มียาเบ
มียาเบ
ของติบ่แม่นมิยาบิ
มียาเบ
ยา
ยา
เบ
เฮ้ยไหนอะมีบี
มียาเบ
มียาเบ ยา
อา
มันยังอีกเนาะ
โย่บักนาว
What's up?
เจ้าของพี่
พองมึงแตกนั่นนี่บี อูมียาบี
มียาเบ
มียา
ยา
Yeah.
แฮ
ยา
แฮโอ้ ทั่วมึงคือโหดแท้ล่ะ เว้ย เฮ้มึงเป็นไผวะ
พอสิปาปิกา
ฮาปาปิกา
โอ้บักห่า